จากนวัตกรรมเครื่องยนต์ที่พัฒนาจนถึงขีดสุดของความแรง ใหม่ เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า RT155 Plus Thunder X แรงเต็มพลัง ลุยทุกงานเกษตร แรงด้วยเครื่องขนาด 15.5 แรงม้า 769 ซีซี พร้อมลูกสูบที่มีขนาดใหญ่ 100 มิลลิเมตร ช่วงชักที่ยาว 98 มิลลิเมตร พร้อมเสริมความแข็งแรงของเพลาข้อเหวี่ยง โดยการชุบแข็งแบบ R Induction ที่มีการเพิ่มพื้นที่ในการชุบแข็งทำให้เพลาข้อเหวี่ยง มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น ให้ความแรงพร้อมกับประหยัดน้ำมันถึงขีดสุด ด้วยระบบจ่ายน้ำมันแบบ Direct Injection ที่น้ำมันเชื้อเพลิง จะถูกอัดฉีดเข้าห้องเผาไหม้โดยตรง ประหยัดน้ำมันด้วยหัวฉีดแบบใหม่ Multi Injection Nozzle น้ำมันที่ถูกฉีดออกมาเป็นละอองมากขึ้น การเผาไหม้หมดจด พร้อมปรับองศาการจ่ายน้ำมันให้เหมาะสม ทำให้สามารถจ่ายน้ำมันได้อย่างแม่นยำตลอดการทำงาน การเผาไหม้สมบูรณ์แบบ ใหม่ ห้องเผาไหม้แบบ Re-Entrance เพิ่มความลึกของหลุม ช่วยให้การหมุนวนของอากาศเป็นไปอย่างต่อเนื่องทั่วถึงทั้งห้องเผาไหม้ ทำให้น้ำมันผสมกับอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดจุดบอดการเผาไหม้บนหัวลูกสูบ ทุกๆอนูน้ำมันจึงส่งเป็นพลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดควบคุมด้วยระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง KGSI ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทุกหยดอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบ ทนทาน แขนควบคุมผลิตจากเหล็กหล่อเหนียว แข็งแรง คงรูป ไม่บิดเบี้ยว ทำให้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างแม่นยำ ตลอดการใช้งาน ด้วยเทคนิคการออกแบบขั้นสุดที่ทำให้เครื่องยนต์ RT155 มีแรงม้าสูง แต่มีน้ำหนักเบา คล่องตัว ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบให้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า RT155 Plus Thunder X ตอบโจทย์ แรงเต็มพลัง ลุยทุกงานเกษตร
ใช่มามันก็ทนดีรุ่นเก่าก็ทนเลยเรียกใช้แต่รุ่นนี้มาตลอด ชอบมันแรงมันดี ชอบมันบืนดี มันบืนขึ้นหมอขึ้นอะไรดีเนี่ย บืนออกจากไร่ดีเนี่ยบืนขึ้นหมอดี
ทำรถอีแตนมาแล้ว 6 ปี เครื่องยนต์ที่ดีที่ใช้กับรถอีแตนนะครับผมว่าอันดับแรกต้องแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยใช้ได้นานหลายปี อย่างที่เคยขับไกลๆครับประมาณ300กิโลเนี่ยคูโบต้าก็ประมาณ600แต่ถ้าเป็นเครื่องอย่างอื่นก็ประมาณ1,000อย่างเงี้ยครับเทียบกับเครื่องรุ่นอื่นก็คูโบต้าประหยัดกว่าเยอะ แรงม้าที่เพิ่มขึ้นมาผมว่ามันดีนะครับเพราะว่าถ้าช่วงขึ้นเนินบรรทุกหนักเนี่ยจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ให้เป็นรอบต่ำจะวิ่งขึ้นได้สบายเลย ไม่เจอปัญหาเลยสบายใจเยอะครับ
เครื่องยนต์คูโบต้า RT155 Plus Thunder X ตอบสนองการใช้คันเร่งได้รวดเร็วขึ้นถึง 7% ทำให้รอบเครื่องยนต์ไม่ตก ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อย เมื่อใช้งานกับรถอีแตนทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานหนักได้อย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าเจอ155ก็ ประทับใจอ่ะแบบน่าสนใจน่าลองนะ กำลังต่อเนื่องก็ดีอ่ะ ป้าบดินอะไรเงี้ยมันเอาไปได้เต็มที่เครื่องไม่มีตกกำลังไม่มีร่วงฮะ เจอลมเนี่ยมันไม่มีความที่ว่าเครื่องที่จะโหลดลงเลยมันตอบสนองขึ้นตลอดเลยเครื่องก็ลอยตลอดเลยเหมือนแบบขับตัวเปล่าอะแรงแบบเหลือเฟือ ถ้ามี155มานี่ก็ คนก็คงจะเปลี่ยน ก็กำลังมันเยอะกว่าแรงม้าก็เยอะกว่าใครๆก็ต้องชอบอยู่แล้ว อัตราเร่งนี่คือเร่งทันใจอะเร่งเท่าไหร่ก็ตามมือขึ้นได้เลยฮะ คือที่ลองมาเนี่ยคือเครื่องยนต์155กับตัวรถเนี่ย มันทำมาคู่กันเนี่ย มันใช้งานคู่กันอยู่แล้วอะ มันต้องรับความทนทานได้แน่นอนนะ
รถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X แข็งแกร่ง ทนทาน คล่องตัวทุกงานเกษตร ถูกออกแบบใหม่ เพื่อการทำงานที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ Insert ระบบเกียร์รูปแบบใหม่ที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานในงานนามากยิ่งขึ้น ด้วยการปรับองศาในการบีบเลี้ยวให้เหลือเพียง 2 องศาต่อการกดบีบ 1 ครั้ง ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถบีบเลี้ยวคันบังคับรถให้อยู่ในทิศทางตรงได้อย่างคล่องตัว นอกจากนี้ ระบบเกียร์ยังถูกออกแบบให้มีการกระจายแรงการรับน้ำหนักของฟันเกียร์ในระหว่างการทำงาน อีกทั้งยังออกแบบให้เมื่อเกิดการสึกหรอของเกียร์ที่ด้านใดด้านหนึ่งแล้ว สามารถกลับด้านเพื่อใช้งานต่อได้ ช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น ระบบ Safety Bolt ที่อยู่ภายในระบบเกียร์ Insert จะขาดเมื่อเกิดแรงฉุดลากที่มากเกินไป ยืดอายุการใช้งานให้กับรถไถ เพื่อช่วยป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชิ้นส่วนอื่นๆ ภายในระบบเกียร์และรถไถ ระบบ 4 เกียร์ทำงานได้รวดเร็ว งานเสร็จไว พร้อมด้ามมือจับที่ถูกออกแบบมาให้ ผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนเกียร์ในระหว่างการใช้งานได้อย่างคล่องตัว และที่สุดแห่งความสบายด้วยระบบคลัตช์คู่ ระบบคลัตช์ตัดต่อกำลังเครื่องยนต์ สามารถควบคุมการทำงานได้ทั้งซ้ายและขวา คล่องตัวในการทำงาน สามารถบีบคลัตช์เปลี่ยนในมือเดียวโดยไม่ต้องหยุดรถ เพื่อตอกย้ำความทนทาน เสื้อเกียร์เหล็กหล่อเหนียวพิเศษ SCI ลิขสิทธิ์เฉพาะของคูโบต้า แข็งแรงทนทาน รับประกันคุณภาพตลอดอายุการใช้งาน และเพื่อการันตีถึงความแข็งแรงทนทานของรถไถเดินตามตราช้าง ทางสยามคูโบต้าขอเพิ่มระยะเวลาการรับประกันเป็น 3 ปี และทั้งหมดนี้คือความสมบูรณ์แบบของเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า RT155 Plus Thunder X และรถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X คูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย